สวัสดีครับน้าต้อมขายฟอร์ดครับผมวันนี้นะครับผมอยู่ที่ Ford อาร์ เอ็ม เอ สาขากระพึกเช่นเดิมนะครับผมวันนี้นะครับมีมาอัปเดตนะครับในเรื่องของตัว ดี บี แอล เอ็กซ์ แอล เอส หรือกระบะสี่ประตูยอดขายที่ดีที่สุด แล้วก็ช่วงล่างที่ดีที่สุด ที่สำคัญนะครับออปชั่นเยอะที่สุด และราคาไม่แพงครับผมคันนี้นะครับต้องมารีวิวให้ในราคา เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาทนะครับผมกับรถคันนี้นะครับ ดี บี แอล เอ็กซ์ แอล เอส สี่ประตูคันนี้นะครับผมมาพร้อมกับนี่นะครับชุดแต่ง Hamer เหล็กรอบคันนะครับผมที่สำคัญนะครับ ลูกค้าถ้าซื้อรถกับต้อมที่ Ford อาร์ เอ็ม เอ สาขากระพฤกษ์ในเครือ อาร์ เอ็ม เอ นี้ได้อะไรนะครับ ก็จะได้ในเรื่องของชุดแต่ง Hamer กันชนหน้าในราคาที่เป็นกันเองนะครับผมเป็นราคาที่ถูกที่สุดในท้องตลาดต้อมก็ว่าได้เลยนะครับผมเพราะว่าเขาได้มาจับมือร่วมกันกับ Ford อาร์ เอ็ม เอ นะครับผมในเรื่องของการ ลดราคาต้นทุนมาช่วยในเรื่องของการตกแต่งกับ Ford ให้ลงตัวสำหรับลูกค้าที่ต้องการแต่งแบบลุยๆแบบนี้นะครับผมนะครับผมเริ่มจากกระจังหน้านะครับ ผมเป็นกระจังหน้าของ Hamer นะครับ กระจังหน้าของ Hamer ตัวนี้ มาพร้อมกับอ่าตัวนี้นะครับเป็นของ King Series นะครับผมมาพร้อมกับแผ่นกันกระแทกด้านด้านด้านใต้ท้องเลยนะครับ ผมตัวนี้นะครับ ลูกค้าท่านใดที่มีลุยทางบ้านเข้าสวนเข้าดงนะครับ สามารถติดตั้งได้เลยครับตัวนี้เนาะกันกระแทกกันเครื่องกันช่วงล่างของเรานะครับ ผมประโยชน์ของมันนะ แล้วก็ห่วงลากจูงนะครับ ไปติดหล่มติดอะไรไม่ต้องกลัวนะครับ มีลากจูงให้แบบแข็งแรงทนทานนะครับ ใช้งานได้นะครับ ใช้งานได้จริง ตัวนี้นะครับเป็นเหล็กแข็งแรงนะครับ ไม่ผิดหวังครับ อ่าส่วนด้านข้างนะครับ มีการตกแต่งให้อ่าเข้ากันกับตัวรถแล้วก็รับกับอ่ากันกันชนชุดกันชนเหล็กเนาะก็จะมีอ่าคิ้วตุ้มล้อ นะครับ เป็นหกนิ้วของในรูปของฟันเฟืองดำด้านนะครับ ตัวนี้รัดกันกับนี่ครับผมล้อแม็กนะครับ เป็นล้อล้อแม็กเป็นของ Galaxy นะครับ ในใน รัดกับยางของซูแม็กนะครับ ขอบ ยี่สิบนะครับ อ่า ข้างบนนะครับที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับสายตั้งแคมป์นะครับ สายตั้งแคมป์ก็จะมีนี่ครับผมอ่า solar roof rack นะครับของ Hamer นะครับ ตัวนี้จะมีไฟ แอล อี ดี ด้านข้างแล้วก็ด้านหน้าให้ด้วยนะครับสำหรับอ่า อ่าสังคมตั้งแคมป์ตั้งเดินป่านะครับ อันนี้ก็จะส่องสว่างได้ทั่วป่าเลยนะแล้วก็ใช้งานได้จริงนะครับ บรรทุกได้จริง แล้วก็รัดของรัดอะไรได้นะครับ ในห่วงนี้นะฮะ อ่ามาด้านข้างนะครับ กระบะท้ายนี่คือขาดไม่ได้ครับ ของมันต้องมีครับ มันต้องรับกันทุกอย่างนะครับ ก็จะเป็น roll bar ของอ่าฟูลี่นะครับ ในแบรนด์ Hamer เหมือนกันนะครับ ที่อ่านะครับผมตัวนี้เป็นปืนกลนะครับ ตัวนี้จะเป็น roll bar รุ่นนิยมนะรุ่นนิยมเลยที่ลูกค้าติดกันกันเยอะมากนะครับ ไฟด้านท้ายไฟดวงสว่างที่สามก็สามารถใช้งานได้จริงครับ สว่างชัดเจนนะครับ มาดูด้านท้ายกันครับ ด้านท้ายนะครับ ก็จะเป็น ของอ่าโนวาซีรีส์นะครับ ของตัวนี้ กันชนด้านท้ายเป็นกันชนเหล็กนะครับ เป็นไฟสองป้ายนี้จะเป็นไฟ แอล อี ดี เลยนะครับผมมีห่วงลากจูงให้นะครับ อันนี้ดึงมีไฟถอยเป็นไฟ แอล อี ดี เหมือนกันนะครับผมใช้งานได้จริงนะฮะ อ่า ทั้งหมดทั้งมวลนี้เป็นยังไงบ้างครับลูกค้าถ้าดูตรงนี้แล้วอ่าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับผมในโปรโมชั่นของรถคันนี้นะครับ ดี บี แอล เอ็กซ์ แอล เอส นะครับสนใจมาพูดคุยทักมาสอบถามต้อมได้เลยครับว่าอยากได้รถประมาณนี้แต่งประมาณนี้ต้องจ่ายยังไงนะครับที่สำคัญนะครับคันนี้นะครับผมราคาขายอยู่ที่ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาทนะครับผม ลูกค้าสนใจแบบไหนทักเข้ามาสอบถามต้อมได้นะครับฝากติดกดไลค์กดแชร์หรือว่ากดติดตามด้วยนะครับที่น้าต้อมขายฟอร์ดนะครับตรงนี้นะครับผมอยากได้แบบไหนทักเข้ามาสอบถามต้อมได้ครับในเรื่องของเรื่องของราคาเรื่องของราคารถทุกอย่างพร้อมจบแบบไหนทักมาหาต้อมครับโทร ศูนย์ เก้า สอง สอง เก้า ห้า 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 ศูนย์ แปด วันนี้ต้อมฟอร์ด อาร์ เอ สาขากระพฤกษ์ยินดีให้บริการสวัสดีครับ